สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ตลาดอินดี้นะครับ
มีเวลาไม่มากนะครับ รีบมารีบกลับครับ ก็แวะร้านกล้วยปิ้งร้านป้าผมร้านแรกเลยนะครับ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ สวัสดีป้ากัน
มาครับสวัสดีครับ นี่ มีแล้ว ผมมีข้าวโพดด้วย โอ้โห มีข้าวโพด แล้วมีกล้วยไหมครับ เอามีกล้วยด้วย
ข้าวโพดด้วย
โอ้โห กล้วยใหญ่นะเนี่ย
แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ
เออแป๊บหนึง โอ้โห ไลฟ์สดไลฟ์สด
ไม่จำเป็นน่ะ
นี่ โอ้โห ต้องทุบอย่างนี้เลยการทำ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
อันนี้สูตรป้าเบียงเลยใช่ไหมครับ
สุดอาจารย์ยู
โอ้โห
รู้จักป้าอาจารย์ยูอ่ะ
ไม่รู้จัก
ยูทูบไง
อ๋อ YouTube เนาะ อันนี้คนละตลาดอินดี้อันเก่าใช่ไหมอ๋อ คนละตลาดกัน
แปลงสูตรมาแปะตลกจะได้มาของตัวเองนี่แหละจ้า
อ๋อ อ๋อ ทำไมไม่ตะโกนแบบเจ๊แขกอะ ตะโกนแล้วไม่ไหว
แค่นี้ก็จะไม่น่า
ข้าวโพดด้วย
แถมยังมีข้าวโพดอบเนยด้วยนะครับ สูตรของป้าเขาเลยทำเองกับมือนะ
ราชพฤกษ์ไม่ให้อินดี้ว่ะ
โอ้โห มี35 3ชุดร้อย ข้าวโพดปิ้ง ฝักละ25โอ้โห มีกล้วยฝอยทองด้วย กล้วยปิ้งฝอยทอง45โอ้โห
เคบับมาเคบับอะไร
อ๋อพี่เคบับไรสนาดีไหมพี่
ถามด้วยเคบับอะไรอ่ะถามก่อนเคบับอะไรผมไม่เคยถามเหมือนกัน
เดี๋ยวดูดิ
ไป
ไปซื้อเคบับกัน
ที่ไหน มันต้องมีแบบว่า ตอนนี้ไปเดินไป
นี่ก็เป็นบรรยากาศ ของตลาดนะครับ ด้านหน้าก็จะไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่นะครับ ส่วนมากจะอยู่ด้านหลังกันนะครับ
กล้วยปิ้ง
แม่มายุรีนี่ไง
แม่มายุรี
ยืมเงินกูอยู่เนี่ยแม่มายุรี เนี่ย ตังอ่ะตังอ่ะ อามิสอานัท
ร้อนๆเลยครับ
โอ้ควันขึ้นเลย
อื้อหือ
อันนี้ไลฟ์สดจึงเหรออันนี้มันถ่ายรูป อันนี้มันอัดวิดี
นี่ลง YouTube เขาทำ YouTube มานี่
แบบนี้มันทำ
ดูสิ โอ้ยควันขึ้นหอมหอมข้าวโพดมากนะ
หอมเนยมาก
นะ หอมข้าวโพดโอ้โหหอม
อือหือ
เออ
โอ้โห อันนี้ร้านอะไรอ่ะ อืม
ดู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 
อือหือเป็นไง จะหมดแล้วมาถ่ายตอนจะหมดแล้วอ่ะ
รสเด็ด
เด็ดมากที่นี่บอกเลยต้องมาครับ โอ้โห
อร่อย
สุดยอด <laughs> จะหมดแล้วเพิ่งจะมาลืม นี่ครับโอ้โห สุดยอดนี่เยิ้มๆเลยครับคาราเมลใช่ไหม เพื่อคาราเมลอ่ะโอ้โห มีไม่ไหม้หน่อยสุดยอด มีข้าวโพดด้วยครับมีข้าวโพดด้วยอ่ะข้าวโพดนี่
นี่ นี่ดูซอสดูซอส
โอ้โห นะครับ
ไม่ใช่นมครับคาราเมล
ไม่ใช่ สักคำสักคำ สักคำ โอ้โห
โคตรเด็ด
สุดยอดอย่างเด็ดนะครับ นี่ร้านนี้ต้องมานะครับ ตลาดอินดี้กัลปพฤกษ์นะครับ
อันละ 40 50ก็พอแล้ว
ยังไม่จบหมดแล้ว ยังไม่หมดนะครับนี่โอ้โหนี่ เคฟโตตุกี
เคบับ
เคบับ โอ้โห เคบับโอ้โหสุดยอด
โคตรอร่อยอ่ะมาได้ครับ
ก็อร่อยนะ สุดยอดที่ไหน
ขอเครื่องมาว่ะ
โอเคผมอ่ะโอ้โหนี่ ชีสยืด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  ไหน นี่เครื่องแน่นๆนะครับ เครื่องแน่นๆ โอ้โห จะไปกินอะไร
ถ้าเกิดสมมติผมโดนกระทืบมาช่วยผมด้วย
เดี๋ยวเราไปเดินดูกันนะครับร้านค้าเยอะแยะมากมายนะครับเน้นของกินนะครับที่นี่
เอาเถอะ แต่ผมว่ามันยาวนะแต่มันไม่กว้างเท่านกฮูกอ่ะ
อืม
ใช่
มันมีของกินอย่างเดียวนะต้องที่ถือ
เฮ้ยตรงนู้นมีเสื้อผ้าด้วย
เดี๋ยวเดินไป ดูสุดมันแบบ มันก็คล้ายๆแบบตลาดเท่งโหน่งอ่ะ
อืม
เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บปุ๊บแล้วก็ร้านเล็กๆอย่างนี้
เน้นแต่แบบเน้นแต่อาหาร
ใช่เน้นอาหาร
มีของเล่นเด็กด้วย
แพงกันดิ
ซื้อไว้ให้นะจะวาง
โอ้ยวันนี้ไม่เป็นเลย
เราคนละครึ่งด้วย
จริงเหรอ
อืม ที่มาร์เก็ตเห็น
อืม กลับไม่ทันเลย เอ๊ะกินอะไร
มันก็กินไม่ได้อยู่ดีถึงเราอยากกิน มีแม้น่าจะไหว
เฮ้ยตรงนู้นมีอีกนี่หว่าพี่มันไม่ได้มีแค่แถวนี้หว่า
ใช่มีอีก นี่ตรงนู้นเออ
เราวนไปนู่นก่อนไหมไปนู่นก่อนดีกว่า
อันนี้เป็นของกินแล้วก็
อะไรปหนึ่งวะ
อันนี้รถด่วนรถไฟ
ไหนรถด้วย
ปอนเซเกอร์เฮ้ยกินมันฝรั่งไหม
ฮะ
มันฝรั่งทอด เป็นไฟ
จะกินไหมล่ะ อันนี้มีแบบเสื้อผ้า
เสื้อผ้าของใช้
ใช่
มีคนละครึ่งปะ
ไปดิ ไม่มี โอน
นี่ก็เป็นร้านเฟรนช์ฟรายนะครับ มันฝรั่งทอดนะครับ แล้วก็มีเขย่าแบบผงชีสด้วยนะครับ
พี่คะมีราคาเท่าไหร่บ้างคะ
เหลือ49ไซส์ดีเอารสอะไรดี
เอาให้อ่านแล้วโอนหนึ่งบ้าง
อืม โอนได้ใช่ไหมจ๊ะ
ได้จ้า ใส่ถุงนะจ๊ะ
ใส่ไหมพี่ไม่
ใช่ครับ
แม่
ใส่อ่ะโอเค
แม่ แม่เมียบอกว่าอย่างนี้ ใส่ถุงนะคะ
ฮะ
โชคดี
ติดฟิล์ม
เราติดฟิล์มกันเสือ
ดูดวงมา
สีดำ
ก็ดีนะ ลุงอาจจะดีก็ได้
อุ๊ย
อืม อืม
นี่ไงถ้าปาร์ตี้มานะปาร์ตี้ก็จะยืนอยู่ตรงเนี้ย
น่าดูจริง
พี่ปาร์ตี้ก็ได้ยืนอยู่ตรงนี้
อ๋อ เฮ้ยถ่ายไปให้ปาร์ตี้ดูดิ
เฮ้ยนี่ไงพี่มีตัวนี้ด้วยที่พี่ให้ผมดูอ่ะ ที่พี่ส่งมาให้ผมจะรีบบอกที่ผมบอกพี่อ่ะ
อืม ดูถ่ายมันเนี่ย อืม
ไปที่ไหน
ร้านดูดวงนี่น่าดูจริงๆเลยนะ มีเคสด้วยอะ
ซื้อดิ
เออมีคนขึ้นด้วย
50 บาท
เออ โอ้โหเล้ง
ไม่มีร้านมุสลิมแบบไอ้นี่แบบชาบูอะไรเงี้ย
โอ้โหมันไม่ใช่ ถิ่นนะ
เดี๋ยวถ้าเกิดเป็นนกฮูกที่เดินถ่ายเมื่อย
อืม
ปวดขากุ้งไม่จะหวานเฮ้ยมีโตเกียวกรอบด้วย
เดี๋ยวมันตัด ใช่ไหมมันก็อุ้ยนี่ตัวนี้จะกินตัวเนี้ย
อิ่ม
<laughs> อิ่ม
ทีเดียวอิ่ม
เหลือนิดเดียว
เอาแค่คลิปมาประกบกัน ดูน้ำส้มด้วย
โอ้โห น้ำส้มก็น่ากินเหมือนกันนะเนี่ย มีน้ำซามไหมครับ
อุ๊ย
น้ำไง
ตัดออกนะตัดออกนะ
ถ้าไม่ใส่ชุดนี้มาจะเดิน ซื้อมาแล้วอันนี้รสอะไรนะ
มิ้นแซ่บ
พิงอะไรวิงแซบ วิงแซบโอ้โหชีสเยิ้มๆครับ
ไม่น่า ไม่น่าแซ่บแล้วล่ะ
โอ้โหเละขนาดนี้แซบไหมเนี่ย
อืม
ไหนเปิด เยิ้มเลยเยิ้มๆโอ้โห โอ้โหเยิ้มๆเลยครับเยิ้มๆเลย อ่ะไหนกินนี่ใครลองกินนี่ เฮ้ย
โอ้ยอ้วน
ลองนะ
รับจบเลยนะ รับจบเลยนะบอกว่าหิวไง
ชีสเยิ้มๆ
เยิ้มกลับไป
บอกว่าอิ่มแล้วไง
นะ เยิ้มอีกแล้วเยิ้มอีกแล้ว เป็นไงเป็นไง
อร่อย
ดีกว่าแล้วกระบังอ่ะ
วิ
ก็วันนี้ก็ขอลาไว้เพียงเท่านี้นะครับตลาดอินดี้ นะครับอันนี้กระประพฤกษ์ นะครับ